สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีนะครับกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับขอให้ปาฏิหาริย์และก็สิ่งดีๆเกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องนี้นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับผมจะขอฝากคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขครูเป็นเลขศาสตร์ไม่มีการทำสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกเพราะไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดทุกประเภทนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นะครับตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขครูนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเรานะครับผมนะครับ หยุดกันไป3วัน 30 1 2 3 4 วันเลยโอ้โหใจแทบขาดนะครับ <laughs> ใจแทบขาดนะครับ <coughs> ล่าสุดมันเป็นของวันที่31นะครับนี่คือวันที่31นะครับ นี่คือวันที่31 31เนี่ยเป็นงวดที่143นะครับ เอาตามระบบตอนนี้เขามาเข้าสู่ ปกติแล้วนะครับ คือวันที่4นะครับจะเริ่มออกผลตามปกตินะครับพิกัดกรอบสี่เหลี่ยม3เวลาด้วยกันนะครับ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาและก็ 19 นาฬิกานะครับบางคนจะยืดไปรอบ 16 นาฬิกาด้วยก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ผมก็จะตรวจผลให้ทั้งหมดถึงรอบเวลา 16 นาฬิกานะครับแต่พิกัดจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่เวลา3เวลาด้วยกันนะครับ17 18 และก็ 19 นาฬิกา3เวลานี้นะครับเลขจะมีดังนี้นะครับ เป็นเลขครูนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ143 งวดที่ไม่เคยหลุดคือตัวแดงๆนี้นะครับตัวแดงๆนี้นะผมย้ำนะครับเป็นเลขกำลังนะ นะครับ กำลังแคบๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับ และ ฟังผมในระหว่างที่ วิเคราะห์ก็แล้วกันนะครับผมจะชี้ไป จะบอกว่ามันจะอาจจะมาหรือจะไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับนำตัวเลขให้เพื่อนใช้ ให้เกิดความมงคลนะครับมันเป็นเลขมงคลเราต้องนำไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ <coughs> วันที่4นะครับ วิเคราะห์เลขกำลังวัน นะครับ ฮานอยนะครับ งวดที่144 นะครับ ซูมกันไปนะครับ <coughs> วันที่4นะครับผม4เดือน2ปี65ก็จะไม่อยากจะซูมกันแล้วทีนี้ไม่โฟกัสกันแล้วโอเค <coughs> มาไล่กันก่อนเด่น2ตัวจะมีตัวไหนบ้างนะครับ4 7นะ4 7นะครับประจำวันศุกร์นะ ประกบแล้วครับ41นะครับ42 47 71 72 78นะครับ ทีนี้มาดูชุดที่นะครับหรือตัวที่มา143งวด43วันติดๆนะครับมีดังนี้นะครับ <coughs> แน่นอนครับมี4กับ7ขึ้นมาก่อน4 7นะครับ1 4ตัวเด่น4นะครับ7 1ตัวสุดท้ายคือเลข2นะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะประกบดูนะครับ3ตัวดู104 107 147 124นะครับ127 124 127 148 178 478นะครับ ทีนี้มาดูแบบ หลายคนก็ต้องชอบแบบว่าชี้ชัดเป็นเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ7ครับผม ชอบตัวเดียว ถ้าตัวเดียวที่ผม ชอบนะครับ7เนาะ17 นาฬิกา คาดว่าจะมา5 โมงนะครับเลข7นะครับ 4คาดว่าจะมา18 นาฬิกา นะครับ2 19 นาฬิกา นะครับ1เนี่ย17 นาฬิกา นี่นะครับไม่ต้องไปสนใจเวลาก็ได้นะครับไม่ต้องไปสนใจเวลาก็ได้แต่กรอบรวมๆนะครับให้พิกัดที่ตัวนี้นะครับเป็นเลขมงคลประจำวันนะครับเป็นเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับผมไม่สนับสนุนการพนัน ทุกประเภทนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับก็ โอเคนะครับห่างหายกันไปนานนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับรัน เฮงเฮงปังปังวันที่4ครับผมโชคดีทุกคนทุกท่านขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ